สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรนามสกุลอะไรครับ
กระต่าย
กระต่าย <laughs> กระต่ายอยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
จังหวัดจันทบุรี
จังหวัดจันทบุรี อำเภอ
เขาคิชกูฏ
เขาคิชกูฏนี่เอง เมืองผลไม้เนาะ
เมืองผลไม้
มีอะไรบ้างมีอะไรบ้างครับคุณกระต่าย
เงาะ มังคุด ทุเรียน
โอ้โหผลไม้หลักของประเทศเราเลย <laughs> วันนี้ได้มีโอกาสมาเยี่ยมน้องกระต่ายนะครับน้องกระต่าย ต้องถามว่าน้องกระต่ายเป็นอะไรมาครับ อาการร่างกาย
เป็นเบาหวาน
เป็นเบาหวานอ่ะโรคฮิตเลยเบาหวานเมืองไทยเรา นะครับแล้วก็อะไรครับ
ไต ไขมัน
ไตไตไขมันไตนี่เป็นยังไงครับ ไตต้องฟอกหรือไงฮะหรือไตวาย
ฟอก ไตต้องฟอก
ไตแล้วต้องฟอกแล้วใช่ไหมครับ
ฟอก
อ๋อเอ๊ะอายุเท่าไหร่ครับตอนนี้คุณกระต่าย
สี่สิบ
คุณกระต่ายอายุสี่สิบปี เบาหวานถึงขั้นฟอกเลยเหรอ
ไต
ฟอกไตเลยเหรอแล้วเป็นไขมันด้วย
ใช่ ใช่
แล้วเป็นอะไรครับ เป็นเป็นนายกอบตเปล่า
ไม่เป็น
<laughs> เป็นอะไรครับที่ตามมาได้ข่าวว่าเบาหวานขึ้นตาใช่ไหมครับ
ใช่ โรคขึ้นตา
เบาหวานขึ้นตา ถึงขั้นไหนแล้วครับตอนนี้ บอดสนิทเหรอฮะ
มอง มองไม่เห็น
มองไม่เห็นเลยสนิทเลย นะครับ แล้วแล้วอาการที่บอกมานะที่ผมเห็นก็คือเป็นโรคเบาหวานเป็นไขมันแล้วก็ไตเสื่อมเนาะต้องฟอกไตแล้วก็เบาหวานขึ้นตาจนตาบอดทั้งสองข้างเลย
ใช่
นะครับตอนนี้อายุได้สี่สิบปี
ใช่ สี่สิบ
ครับแสดงว่าป่วยนี่มาเป็นสิบปีแล้ว นะครับตามองไม่เห็นนี่มากี่ปีประมาณ
สองสามปีสามปี
สองสามปีนะประมาณสองปีกว่าสามปีนะครับแล้วฟอกไตมากี่ กี่เดือนแล้วครับ
เพิ่งฟอก ปีที่แล้ว
ปีที่แล้วช่วงปลายปีป่ะ
ช่วงเดือนตุลา
ตุลานะครับก็ประมาณฟอกมาแล้วประมาณหกเจ็ดเดือนเนาะ ได้เนาะได้เดี๋ยวประมาณหกเจ็ดเดือนแล้วครับ
ได้
ต้องฟอกสัปดาห์ละ
สองครั้ง
สองครั้งนะครับอ่ะแล้วตอนนี้ ตอนนี้ หลังจากที่ที่ที่รู้จักกันมาแล้วก็จนมาถึงวันนี้ได้ทานตัวไหนเข้าไปครับ
วียองเซ่
ตัวไหนเนี่ยขออยู่หน่อยฮะ อ่ามีวียอนเซ่และอะไรครับ
ข้าวอยู่สุข
ข้าวอยู่สุข <laughs> สองตัวนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ไหนลองเล่าอาการครับตั้งแต่ทานตัวนี้มานะครับที่ผมนับนับไปแล้วประมาณสักยี่สิบวันได้เนาะประมาณยี่สิบวัน ตั้งแต่ทานมาอาการอะไรที่ที่พอพอใจบ้างครับ ที่มีอาการเปลี่ยนแปลง
ก็ไปฟอกไตเฟย ความดันไม่ตก
ความดันไม่ตก ปกตินี่ความดันตกเป็นยังไงครับผู้ป่วยฟอกไตอ่ะ
ที่ทุกทีฟอกเสร็จแล้วความดันมันจะตกอันนี้ไม่ตก
อ๋อความดันตกมันเป็นยังไงครับอาการ
มันจะเวียนหัว
อ๋อเขาเรียกความดันตก
อยากจะอยากจะอ้วก
อยากจะอ้วกหลังจากการฟอกเสร็จแล้วนะ
ใช่
อ๋อเป็นนานแค่ไหนครับใช้เวลา
ก็ต้อง ก็ให้นอนดูชั่วอาการช่วงหนึ่งชั่วโมงอ่ะ
หนึ่งชั่วโมงเลยนะต้องนอนดูอาการ ถ้าถ้าดีขึ้นเขาก็ให้กลับบ้านได้ใช่ไหมฮะ
ใช่
แล้วถ้าไม่ดีขึ้นนะให้ทำไงฮะ
ก็ยังไม่ต้องกลับ
ยังไม่ต้องกลับ <laughs> เอาหลังจากทานวียอนเซ่กับข้าวอยู่สุขไปยี่สิบวันแล้วเนี่ย ไปฟอกไตตามปกติใช่ไหมครับ
ปกติเลย
แต่อาการนี้เป็นยังไงครับ ต้องเฝ้าอยู่ถึงชั่วโมงไหม
ไม่ต้องแล้ว
ไม่ต้องแล้ว เพราะว่าความดันไม่ตก
แค่ตอน อยู่ดูอาการแค่สิบนาที
เดี๋ยวอยู่แค่สิบนาทีรู้เลย โอ้อันนี้เป็นข่าวดีสำหรับผู้ป่วยฟอกไตที่ นะครับที่ความดันตกเนาะ แรงดันตก อ้าวแล้วอะไรอีกครับที่ประทับใจ
แล้วก็ตาเริ่มมองเห็นแสง
ตาเริ่มมองเห็นแสงสิบเก้าวันยี่สิบวันเนี่ยนะเห็นแสงเลยตอนนี้เห็นแสงอะไรบ้างครับ
ใช่ เห็นแสงอาทิตย์กับแสงไฟ
แสงอาทิตย์แสงไฟรู้แล้วนะครับว่ามีแสง มองเห็นแล้วเนาะ
ใช่
อ๋อยี่สิบวันถือว่าประทับใจไหมครับแบบนี้
ก็ทับใจ
โอ้สุดยอดสุดยอดมากอีกอย่างหนึ่งที่ผมได้ฟังข่าวมาว่ามันมีอาการดีขึ้นคือไอ้ที่ว่าปวดหัวหรือมึนหัวเนี่ย ที่ว่าตื่นนอนใช่ไหมครับ
ใช่
เป็นยังไงตื่นนอนเล่าให้ฟังเนี่ย
ตื่นนอนมาทุกทีจะปวดหัวเวียนหัว ก็ก่อนนอนก็ปวดหัวเวียนหัวแต่ตอนนี้ไม่แล้ว
ทั้งก่อนนอนและตื่นนอนเลยจะเวียนหัวแต่ตอนนี้
ใช่
ไม่ปวดหัวไม่เวียนหัวแล้ว
ไม่
หลังจากที่ได้ทานอะไรนะ
วียองเซ่
<laughs> หลังจากทานวียอนเซ่กับอะไรครับ
ข้าวอยู่สุข
เอาโอ้โหนี่ผู้ป่วยน่าประทับใจมากเพราะฉะนั้นอาการดีอย่างนี้นะครับมีคนทักไหมครับว่าว่ากระต่ายเป็นยังไงมาแล้วก็ตอนเนี้ย